อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่า แววตาฉันก็สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุขทุกอย่างก็ได้จบกลางคัน
But you always knew. Said I wouldn't drink, but I did. Same day, I lied to your face like I always do. Said I was
กราบสวัสดีคนไทยที่มาดูในกันด้วยเลยนะครับ ผมนี่ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ผม FORDDER นะครับ โอเคนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะมาสอนทำคลิปโยกเยกนะครับผมมันตอนแรกที่ผมสอนมันจะเป็นโยกเยกขึ้นลงใช่ไหมแต่อันนี้จะมีแบบซ้ายขวาเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็จะ smooth แล้วก็มีมิติมากกว่าขึ้นลงปกตินะครับผมก็ตามต้นคลิปที่ท่านผู้ชมได้ดูไปเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนโทนนะ แต่จะมาสอนตัดโยกเยกแล้วก็ตามจังหวะเพลงนะ เปลี่ยนภาพตามจังหวะเพลงนะครับผมว่าใส่กี่วิกี่วินะครับผมอันดับแรกท่านผู้ชมนั้นไปอัดคลิปอะไรมาก็ได้นะที่ท่านผู้ชมอยากใช้แต่ผมเป็น Free Fire ครับอันดับต่อไปท่านผู้ชมกดเพิ่มเสียงเพลงนะครับผมเพิ่มการสร้างเสียงใครที่ยังมีคลิปที่เป็นวิดีโอที่ยังไม่ได้ตัดเสียงออกก็กดแยกออกแล้ว ส่วนผมที่ตัดออกแล้วนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเสียงกดไป เลือกเป็นโฟลเดอร์ของแฟ้มเราเนี่ยอันนี้มันจะมีคำว่าแยกออกแล้วนะครับแล้วก็กดใส่ไปเลย
อมยิ้มตอนที่เห็น
ตัวนี้นะครับผมก็กดใส่ไป จะสังเกตได้ว่ามันจะมีช่องว่างๆเนี่ยใครที่แบบตัดคลิปแล้วลืมตัดมันก็จะดำนานอยู่นะให้เราเลื่อนมาให้มันเท่ากับเนี่ยประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นกดเพิ่มไอ้สีขาวๆเนี่ยกดเพิ่มรูปภาพนะครับผม กดเพิ่มรูปภาพมาปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมนั้นเลือกรูปภาพนะครับ ว่าจะเอาภาพไหนกันบ้างนะครับผมกดไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดซูมภาพนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหนสมมติประมาณนี้ ผมจะให้มันอยู่ฝั่งซ้ายมือนิดๆนะครับผมประมาณนี้เลยได้มิติแบบนี้อันนี้ก็ซูมเข้ามา ประมาณนี้ นี่ก็ซูมเข้ามาก่อนนะครับผม ซูม ประมาณนี้โอเคประมาณนี้ แล้วก็ซูมเข้ามาอีก ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ซูม ประมาณนี้นี่ก็ซูม ประมาณนี้เลยสับกันก่อนประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นกดไปที่รูปภาพหนึ่งครั้ง เลื่อนด้านหลังที่มันจะเป็นสีขาวๆนี้เลื่อนเข้ามาให้วิดีโอของเราให้ภาพหรือวิดีโอของเราเหลือ1.5 วินะครับแต่ 1.5s เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ฝั่งซ้ายมือบนนะครับ เลื่อนมาแบบนี้เลย อันนี้ใครจะตัดตามเสียงเบสก็ได้แต่ผมไม่ตัดตามเสียงเบสนะครับผม โอเคประมาณนี้เลื่อนทำแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับผมทุกคลิปทุกวิดีทุกภาพ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะหลังจากนั้นกดไปตรงนี้เนี่ยไอ้ขีดตัวนี้นะครับผม กดไปหนึ่งครั้ง เลื่อนหาคำว่า อะไรล่ะ มันจะขึ้นว่า ดำเรือนเนี่ยกดไปหนึ่งครั้ง
เพลงนี้
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ปรับให้มันเป็น 0.7 วินะครับ
เพลง
0.7 วิปรับไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ มันจะขึ้นตอนเบสแรกขึ้นนะครับผม
สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุขทุกอย่างก็
ประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้ปรับอ่ะโอเคซูมเข้ามา อันนี้ก็เลื่อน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 มา แล้วก็สับกันนะครับ ให้มันแบบไม่ดูจืดเกินไป
ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุขทุกอย่างก็ได้จบ
ตัวนี้ก็ปรับเป็น 0.5 แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับให้มันเท่ากับเสียงเพลงของเรา ประมาณนี้ นะครับผม หลังจากนี้ท่านผู้ชมนั้นกด บันทึกเลยนะครับ ปรับความคมชัดตามใจชอบเลยนะ แต่ผมไม่ปรับกดบันทึกเลย เมื่อเรากดบันทึกเสร็จเราก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับผม กดโปรเจกต์ใหม่ กดไปที่วิดีโอเลือก เนี่ย เลือกคลิปที่เราบันทึกล่าสุดเลยนะครับผม ตอนนี้มันก็ยังไม่มีแบบ
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อ
มันยังไม่มีโยกเยกใช่ไหมมันยังจะเป็นภาพเลือนๆอยู่
จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดี
ประมาณนี้ ให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับผม กดซูมก่อน กดซูม ซูม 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 ซูมไม่ออก โอเค ไม่ต้องซูมเข้าเยอะนะครับผม ซูมพอประมาณเล็กๆน้อยๆก็ได้ กด mark จุดหนึ่งจุดนะครับ อยู่หน้า ฝั่งซ้ายสุดนะด้านหน้าสุดเลยนะ mark หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ mark ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับ หลังสุดเลยนะ นี่ก็จะสงสัยว่าทำอะไรนะครับ ก็ทำคลิปโยกเยกนั่นเอง ไอจุดหน้าเราก็ เอาเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ให้มันมีเส้นขาวๆได้ใต้ล่างตีนตัวละคร เอาง่ายๆนะครับผม พูดจาไม่สุภาพขออภัยด้วยนะครับ ไอฝั่งขวามือเนี่ยเราก็เลื่อนลงนะครับผม ให้ด้านบนมันมีขีดเส้นสีขาวนะ ก็ดูตามคลิปเลยนะครับผม มันก็จะได้ประมาณนี้
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่า
แต่อันนี้มันกำลังค่อยๆเลื่อนลงมานะ มันช้ามาก ให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้ง เลื่อนหาคำว่ากราฟนะครับผมแล้วก็จะใส่กราฟ เห็นไหม ผมใส่กราฟไม่ได้ใช่ไหม ใครแบบสงสัยทำไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนกันอ่ะ ใครที่แบบ ยังคอมเมนต์ว่าพี่ครับผมยังทำไม่ได้ เขาดูคลิปนี้เลยนะ ถ้ากลับมาดู <laughs> นะครับ ให้เราเลื่อนออกมาอีกนิด เห็นไหม เลื่อนออกมาอีกมันจะใส่ได้ ถ้าเรา อยู่สุดของฝั่งซ้ายมือสุดอ่ะ มันใส่ไม่ได้เว้ย เพราะว่ามันจะนับจุดที่เราอยู่ด้วย จุดที่ขึ้นสีชมพูเนี่ยเป็นจุดที่2 ให้เราเลื่อนออกมาก่อนปุ๊บ ประมาณนี้ เราก็เลื่อนหาคำว่าสั่น3นะครับ ผมกดไปมันจะเป็น
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อ
คลื่นๆเนี่ย
อมยิ้มตอนที่อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อ
คลื่นมันจะเท่ากันนะครับผม มันจะทำให้กราฟของเราไม่แบบ ช้าเกินเร็วเกินนะครับ มันจะเท่ากันเลย กดดู กดติ๊กถูกก่อน กดดู
เธอและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่า แววตาฉันก็สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุขทุกอย่างก็ได้
ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็จะถามว่าพี่ครับมันก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะท่านผู้ชมนั้นกดย้อนออกมาก่อนเราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์กันนะครับผม กดไปที่เอฟเฟกต์รูปไม้กระทากดย้อนออกมาให้หมดเลยเลื่อนหาคำว่าเอฟเฟกต์ไม้กระทาเนี่ยเนี่ย รูปไม้กระทาแล้วมีคำว่าเอฟเฟกต์กดไปหนึ่งครั้งเอฟเฟกต์วิดีโอกดฝั่งซ้ายมือสุดนะครับผม เลือกหาคำว่าพื้นฐานนะครับหัวข้อพื้นฐานเลื่อนลงมาหาคำว่าสั่นเบาๆนะครับผมตัวนี้กดไปหนึ่งครั้ง
อมยิ้ม
ตอนนี้ก็ยังจะสั่นแรงอยู่นะครับ
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอและเงยหน้า
มันยังไม่ smooth เราก็เลื่อนให้มันจบคลิปก่อนเดี๋ยวสอนปรับ ปุ๊บแบบนี้เลยหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่สั่นเบาๆหนึ่งครั้งนะกดไปที่เอฟเฟกต์หนึ่งครั้งเลือกหาคำว่าปรับแก้นะมันก็จะมีเมนูแค่นี้แหละฝั่งซ้ายมือสุดกดไปหนึ่งครั้ง ปรับช่วงเป็น0นะครับ
อมยิ้ม
ปรับความเร็วเป็น5นะครับ
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่าแววตาฉันก็สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุขทุกอย่างก็ได้จบ
ใครที่อยากให้สอนโทนตอนต้นคลิปนะผมใส่โทนให้ท่านผู้ชมไม่ดูจืดเกินไปแต่สอนไม่ได้ใส่โทนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนโทนนะครับแบบนั้นเลย มันก็โทนเดิมๆที่ผมเคยปรับเนาะ มาสอนไปเถอะไม่มีคลิปลง <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะดู
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่าแววตาฉันก็สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้ง
ผมว่าอนาคตเพลงที่ผมใช้อยู่เนี่ยดังแน่นอนครับกำลังเริ่มฮิตแหละเริ่มฮิตแล้วใน TikTok ก็เริ่มขึ้นฟีดของผมแล้วนะครับใครที่ขี้เกียจปรับนี่ครับผมขี้เกียจปรับผมอยากใช้แบบผมก็มีให้แล้วนะครับกดกากบาทออกมาก่อน กดไปที่แบบนะครับผมกดไปที่ช่องของผมนะมัน ไม่ใช่เนี่ยมันก็จะมีนี่อยู่ระหว่างนี่ผมเพิ่งเอาลงนะครับก็อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับผม นี่ก็ตามชื่อช่องที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยแต่ผมน่าจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วถ้าลงคลิปนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่อช่องนะครับผม FYDDAR ตามช่อง YouTube เลยกดไปที่แม่แบบนะครับผม กดค้นหา พิมพ์ชื่อช่องผมไปเลยนะ ถ้าตอนนี้มันยังแบบยังไม่เปลี่ยนชื่อใช่ไหมท่านผู้ชมพิมพ์ตามผมเลยเนี่ยเพิ่มตัว R ER นะครับผม แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นใช่ไหมเพราะผมยังไม่เปลี่ยนชื่อช่องนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อช่องอยู่ ก็ค้นหาไปปกติค้นหา2ชื่อ2ชื่อนะครับแบบนี้2ชื่อเข้ามาก็จะขึ้นชื่อขึ้นช่องผมที่สอนแบบนี้ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ช่องผมหนึ่งครั้ง ก็จะเจอคำว่าโยกเยกสมมติกดใช้งานเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้เราประมวลผลอยู่นะครับก็กดใช้ template เขาใช้คลิปปกติเลยคลิปเดียวนะครับหนึ่งภาพคลิปเดียวเลย ภาพเดียวหรือ1คลิปก็ได้นะครับผม มันก็จะขึ้นเวลาล่างเนี่ย ก็นะมันแค่17วินะครับใครที่แบบคลิปยาวกว่านี้ ก็ทำเองนะครับ แต่ผมไม่ได้ปรับโทนให้นะในไม่แบบนี้ยังไม่ได้ปรับโทนนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นปรับโทนมาเอานะครับปรับโทนเอาเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่จากช่องขวัญเดือก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย